สวัสดีครับ Bass Sharing นะครับ วันนี้ก็วุ่นวายนิดนึงนะครับเปิดลูกปิดเทอมแล้วนะครับ วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องการ modify
นะนะที่
เบสนะครับ เออดูไปก่อน
นะท่าที่มามา
โอเคบัสเราแป๊บแป๊บนึง วันนี้พูดถึงการ modify เบสนะครับ คือสำหรับเพื่อนๆที่
บายใส่เอาไว้ทายาย
รักใน <laughs> รักในการ modify
ทายายนะ
แต่ป๊าป๊าหนูเอาไว้ทำอะไร modify เนี่ย
มาช่วยป๊าป๊าก่อน มาช่วยป๊าป๊าก่อนนี่มาช่วยป๊าป๊าก่อน มาช่วยป๊าป๊าทำงานมา อยู่หน้าหน้าเฉยนะสำหรับเพื่อนๆที่รักในการ modify เบสนะครับ ก็คืออยากให้แบบเบสเรามีศักยภาพดีขึ้นนะครับ แรงขึ้นนะครับ ก็หรือทำงานได้เต็มศักยภาพมากขึ้นอ่ะ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเออเราทำยังไงบ้างที่ทำให้เบสเราสามารถเสียงดีขึ้น ซึ่งสิ่งที่ง่ายสุดก็คือการการอัปเกรดในส่วนของ electronic part นะครับ เพราะมันง่ายที่สุดแต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องดราม่า tone wood เลยนะครับ ซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมจะทำกับเบสตัว Chadowski Metro Express ตัวนี้ครับ ผมจะใช้ ผมจะลง preamp นะครับของ Sadowsky ที่เป็นตัวเยอรมันก็คือตัวอ่า Sadowsky อ่ามันชื่อเต็มๆว่าอะไรวะ Sadowsky Electric On Board Bass Preamp โฟร์ Knob นะครับ ซึ่งซื้อได้ที่ไหน ไม่ยาก Intermusic ครับ แล้วก็ในกล่องก็จะประกอบพอเปิดพอ unboxing มากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีนี่อุปกรณ์อย่างนี้เลย มีตัวเพจ volume นะครับในส่วนของ preamp แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับน่าเป็นชิปเกมบอยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างแพมจัดการนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เล่นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ แล้วก็อ่ามาต่อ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 นะครับ อันนี้ในส่วนของไหนๆก็เปลี่ยนปีแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนพิกอัพไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพิกอัพในที่อยู่ในรุ่นสูงๆของ Sadowsky เนาะส่วนรุ่นเยอรมันก็คือ Sadowsky Pickup รุ่น เอส เอ ซี พี ยู เจ โฟร์ เอส เอส ซี นะครับ ย่อมาจาก Sadowsky โฟร์ String J Style Split Coil Pickup Set Noise Cancelling Black นะครับ ก็คือตัวนี้จะไม่ noise จะไม่มีเสียงจี่นะครับ แกะกล่องมาให้ดู ตัวนี้จะต่างจาก Pickup ที่อยู่กับเบส Metro Express นะครับ ตรงที่ในส่วนของ cover pickup อะครับ จะเป็นคล้ายๆเป็นกึ่ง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 ยาง ตัวนี้จริงจริงๆ preamp กับ pickup สองตัวนี้ผมใช้อยู่แล้วกับในรุ่นของ Custom Shop ตัวสีฟ้านะครับ ที่ผมใช้อยู่ แต่ว่าช่วงนี้ผมใช้ Metro Express บ่อย เพราะว่า เพราะว่ามันสะดวกดี เพราะที่ที่วงมีลุงสองคน ซึ่งลุงคนหนึ่งชอบเอากีตาร์ถูกๆมาชนให้กีเบสผมเป็นรอยหมดแล้วเอา Metro Express ไปใช้ดีกว่านะครับ คราวนี้นี่หน้าตาอย่างนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวฟังเสียง Original Part ใส่ปิกอัพกับ preamp เดิมๆเนี่ยของ Metro Express ก่อนผมทำไว้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันวันนี้วันจันทร์ นะครับวันจันทร์ที่สิบเท่าไหร่วะ สิบแปดเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบอังคารสิบเก้าช่างแพนมาเอาเบสตัวนี้ไปเปลี่ยนปิกอัพนะครับ preamp แล้วก็เดี๋ยวมามาถ่ายอีกรอบหนึ่งว่าพอเปลี่ยนแล้วเทียบกันระหว่างว่าก่อนเสียงก่อนเปลี่ยนกับกับเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงดูซิมันต่างกันยังไงขอบคุณ นางแบบในวันนี้ด้วยนะครับมานี่แล้วถ่ายถ่ายรูปนะ มา
ไปถ่ายรูปกับปาไหม
ถ่ายรูปมา
ไม่ไปแล้ว
ไปไปละทีไอตอนกวนไม่กวนนางแบบหน้าปกวันนี้นะครับลูกสาวเองนะครับช่วงนี้วุ่นๆหน่อยนะครับปิดเทอมถ่ายคลิปก็ช้านะครับตัดก็ช้าคลิปหายอีกนะครับเจอกัน หลังจากเราตัดต่อเสร็จแล้วนะครับสวัสดีครับ
นี้เราก็อยู่กับ Shadowski Metro Express สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะทำการติดตั้งชุด Shadowski Electronic นะครับ โดยเราจะอัปเกรด Pickup เป็น Pickup Shadowski Hum Cancelling ส่วนชุด Preamp จะเป็น Shadowski วี ที ซี Preamp ครับ โดยชุดพอร์ตวงจรตัวนี้จะเป็น เอ็ม อี ซี ทั้งหมดครับ แล้วก็ตัวแผ่นปริ้นวงจรของ Shadowski นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ เริ่มจากนำ Preamp ตัวเก่าที่ติดมากับตัวเบสออกก่อนนะครับ เราจะนำรูแจ็คเดิมออกก่อนนะครับ แต่เราจะเก็บตัวล็อกไว้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ตัวล็อกกับ pre ชุดใหม่ หลังจากนั้นก็นำแผ่นปริ้นตัวเก่าออกนะครับ โดยกรีดแผ่นทองแดงออกไปด้วยเลย หลังจากนั้นบัดกรีสายสัญญาณแล้วก็สายกาวออกก็สามารถถอดชุด pre ได้แล้วครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะถอดสายเบสออกนะครับ แล้วก็นำปิกอัพกับ preamp ชุดเก่าออกมาได้เลยครับ จะสังเกตเห็นถึงความแตกต่างระหว่างปิกอัพแล้วก็ลักษณะของอะไหล่ชุดเก่ากับชุดใหม่ได้อย่างเห็นได้ชัดครับ ด้านหลังของปิกอัพ Hum Cancelling ก็จะมีตำแหน่งบอกนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวหน้าตัวหลัง เช็คตำแหน่งเรียบร้อยเราก็จะประกอบปิกอัพแล้วก็ pre เข้าไปครับทำการซ่อมส่วนทองแดงที่เราตัดออกไปตอนแรก แล้วก็ประกอบรูแจ็คตัวใหม่เข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็บัดกรีสายสัญญาณและสายกาวของวงจรได้เลยครับทำการใส่สายสัญญาณ preamp โดยที่แผ่นปริ้นจะมีสีของแต่ละฝั่งเขียนติดไว้ชัดเจนนะครับ เราจะติดแผ่นปริ้น preamp ไว้ด้านข้างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการสายหักงอนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการใส่สายแล้วก็ตั้งระยะปิกอัพใหม่ครับ โดยเราจะตั้งระยะตามปิกอัพชุดเดิมที่เราจดไว้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง Shadowski Electronic บน Shadowski Metro Express
นี่ก็ หลังจากเอาเบส Metro Express ตัวนี้นะครับไปให้ Smooth Sound หรือช่างแพน Modify แล้วนะครับก็ มาอัปเดตแล้วกันว่า มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับพูดถึงในส่วนของ Preamp ก่อนนะครับ อ่า Preamp เนี่ยเดิมที Metro Express นะครับจะเรียง knob เป็นสี่ knob อย่างนี้นะครับ แต่ไม่มี Vintage Tone คราวนี้ไอ้ Preamp ที่เป็นตัวเยอรมันเนี่ยครับจะมาเพิ่ม ตุ่มตัว Vintage Tone ตัวนี้นะครับซึ่งก็ เวลาพูดง่ายคือพอตัด passive แล้วปรับก็คือปรับเหมือน Fender เลยครับ แล้วก็ Preamp ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามาเป็นสอง knob ก็คือเป็นทุ้มอยู่ตัวล่างแล้วก็แหลมอยู่ตัวบนนะครับซึ่ง ความเจ๋งของอของ ของ ย่านทุ้มแหลมตัวนี้มันจะต่างจาก Metro Express ยังไงก็คือ ในผมรู้สึกว่าย่าน low ของตัวเยอรมันอาจจะมีความ mellow กว่ามีความกลมกว่าแล้วก็ พูดง่ายคือมันดูไฮโซกว่าครับแล้วก็ในส่วนของย่านแหลมก็จะแหลมแบบ แบบไม่จิกหูมากฟังดีครับเดี๋ยวลองฟังจากในคลิปที่อัดก็ได้นะครับแล้วก็ พอมีไอตัว Vintage Tone ผมก็สบายเพราะว่าผมชอบปิดเป็นคนแบบชอบเล่นแบบปิดโทนอยู่แล้วแล้วก็ ซึ่งหน้าตาของ Preamp เป็นอย่างนี้กล่องจะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับกล่องครับน่าจะประมาณสักเจ็ด เจ็ดพันเนาะลองติดต่อที่ Intermusic ดูในนี้ส่วนของ part ของ Preamp นะครับ นะครับก็เป็นรุ่นชื่อว่าอีกทีหนึ่งนะเป็น เป็นรุ่น On Board Bass Preamp โฟร์ Knob เขียนมาแค่นี้ครับ แต่เป็นตัวที่ใส่กับตัวเยอรมันครับ แล้วก็คราวนี้ความรู้สึกของที่อีกอย่างที่ผมเปลี่ยนคือตัว Pick Up นะครับ Pick Up เนี่ยเดิมทีความความรู้สึกแรกที่ผมชอบกับการเปลี่ยนรอบนี้นะคือปกติอะครับถ้าเกิดเป็นเป็น Pick Up ของ Shadow ตัว Metro Express อะที่ตัวเดิมเนี่ยมันจะตัวข้อฝาครอบ Pick Up จะเป็นพลาสติกซึ่งผมเป็นคนชอบดีด Pick Up หลังเวลาโซโล่แล้วจะเป็นคนดีดแรงแล้วพอพลาสติกเป็นคมอะเวลาดีดมันจะเจ็บ ปลายนิ้วนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นเนี้ยมันจะเหมือนเป็นยางๆหน่อยจะเล่นสนุกกว่าเดิมแล้วก็ในเรื่องในเรื่องของโทนของของอ่า ปิกอัพเอง pure ๆเป็น passive เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน มันมีความ มีอะคูสติกมีความโปร่งๆอยู่ซึ่งมันก็ ตอบสนองความเป็น character ของ jazz bass ได้ดีมากๆครับ อ่า ปิกอัพน่ามาสัก เก้าพัน ครับกล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นชื่อรุ่นจะเป็นอาจจะอย่างนี้นะครับ เก้าพันห้าร้อย นะครับกล่องปิกอัพจะเป็นรุ่น เอส เอ ซี พี ยู เจ โฟร์ เอส เอส ซี ก็คือย่อมาจาก Sadowsky โฟร์ String J Style แล้วก็ Split Coil Pickup Set นะครับ Noise Cancelling Black อันนี้คือชื่อรุ่นของมันนะครับก็ ทั้ง Pick Up ทั้ง Preamp ก็ติดต่อที่ Intermusic ได้เลยครับ ส่วนวิธีการอัดของวันนี้เพื่อให้การแฟร์ว่าจะเป็นคลิปแรกหรือคลิปหลังเนี่ย ผมไม่ได้ผ่านตู้ Warwick คือตู้ Warwick เนี่ยผมเปิดไว้เป็นตอบมาเป็นอ่ามาเป็น True เพื่อจะฟังตอนตอนตอนตัวเองเล่นเท่านั้นเอง นะครับอ่าซึ่งการอัดเนี่ยผมใช้เป็น ดี ไอ Box นะครับของ Countryman นะครับ อัดแล้วก็ยิงตรงเข้าในส่วนของ plug-in แล้วก็เข้าเข้ากล้องมือถือเลย แล้วก็ ส่วนเสียงกลองที่เพื่อนจะได้ยินทั้งไม่ว่าจะเป็นคลิปแรกหรือคลิปหลังเนี่ยผมใช้เสียงกลองจาก Zoom นะครับ เอ วัน เอ็กซ์ โฟร์ ตัวนี้ ซึ่งแต่ว่าไม่ได้มีการปรุงแต่ง ใดๆนะ ซึ่งจริงๆเอฟเฟกต์ตัวนี้มันมีเสียงมากมายแหละ แต่ว่าผมจะเจาะในคลิปอื่นแล้วกัน ก็ถ้าสนใจสินค้าของ Zoom ก็ติดต่อที่ Music Collection นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ที่ผมใช้พูดคือ Comica เนี่ย หรือว่า Zoom ติดต่อได้ที่ Music Collection เลยครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาฟัง เสียงท้ายคลิปแล้วกันว่าหลังจาก modify เป็น Pick up เป็น preamp แล้วเนี่ยใน Sadowsky Metro Express ตัวนี้เปลี่ยนใช้ pre ตัวเดียวกับรุ่นใหญ่เลย นะครับ เสียงจะเป็นยังไง ยังไงวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Inter Hong Seng Music Collection Nikon Cleaning อะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น branding ให้ตอนหลัง Walk Back Cable อะไรเงี้ย เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ